ตอน สองสองเก้า เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นางเหลย เจ้าเป็นยังไงบ้าง เจ้าเพิ่งจะมาสนใจเป็นห่วงข้า ชิ ฮ่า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  คุณหนู อาการท่านเป็นยังไงบ้าง ยินดีต้อนรับกลับบ้านจั่วฟาน เออ นี่ คุณหนู คุณหนู ยินดีต้อนรับ บ้าน เอ๊ะ คุณหนูท่านฟื้นแล้วเหรอเจ้าคะ เซียวชุย ผู้อาวุโสเหลยไปไหนแล้ว พ่อบ้านจั่วเรียกประชุมเจ้าค่ะ ท่านบอกให้ข้าน้อยคอยดูแลคุณหนูเจ้าค่ะ ท่านสั่งให้ข้าน้อยทำซุปนี้ให้คุณหนูด้วยเจ้าค่ะ จั่วฟาน ใช่แล้ว เขากลับมาแล้ว ข้าจะไปหาเขา ประเดี๋ยวก่อนคุณหนู เอ่อ ร่างกายคุณหนูยังไม่ฟื้นเต็มที่ โปรดดื่มซุปนี่ก่อนเจ้าค่ะ พ่อบ้านจั่วอยู่ที่นี่แล้ว เขาไม่ได้หนีไปไหนแล้วเจ้าค่ะ ข้าไม่สน ข้าอยากจะพบเขา ผู้อาวุโสเลย การบ่มเพาะของท่านเป็นยังไงบ้าง ข้ารู้สึกสับสน ไม่ได้ทะลวงระดับมาสองปีแล้วขอรับ ข้าไม่สามารถทะลวงขั้นได้ รู้สึกสับสนเหรอ นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับท่าน ท่านก็อายุมากแล้ว การที่จะทะลวงขั้นสำหรับท่านมันอาจจะยากหน่อย จั่วฟาน นี่เจ้าหมายความว่ายังไง ในช่วงเวลาสองปีมานี้ พวกข้าคอยดูแลปกป้องตระกูลหลัวมาตลอด แต่พอหลังจากที่เจ้ากลับมา อย่างแรกที่เจ้าทำก็เอาแต่สั่งสั่งสั่ง นี่เจ้า ตั้งแต่เมื่อวานที่ข้ากลับมา เจ้าก็เอาแต่บ่นใส่ข้าทั้งวัน หาว่าข้าเย็นชาใส่ เจ้าจะไปรู้อะไร ข้าใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนทำสิ่งที่เจ้าทำมาตลอดสองปี หลังจากที่ข้ากลับมา ข้าก็ต้องมาทำหน้าที่พ่อบ้านเหมือนเดิม ก่อนที่ข้าจะจากไป ข้าได้บอกให้เจ้าสร้างกลุ่มทมิฬเพื่อเป็นกองกำลังที่ซ่อนอยู่ในเงา ที่คอยเป็นหูเป็นตาให้เราในเทียนหยู แล้วไยจึงติดต่อได้เพียงในหมู่บ้านเล็กๆหรือในเมืองเล็กๆบางเมือง แม้แต่เมืองหลวงก็ไม่มี อย่าว่าแต่ราชวงศ์ทั้งเจ็ด เจ้าคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นหรือไง ข้าเคยส่งคนเข้าไปในเมืองหุบเขาอเวจีครั้งหนึ่งแล้ว แต่พวกเขาทั้งหมดยอมตายดีกว่าถูกจับกุม ดีแค่ไหนที่พวกเขาจงรักภักดีต่อเรา ยอมสละชีวิตเพื่อพวกเรา ยัยเจ้าไม่ถามก่อนพูด ไม่เช่นนั้นหุบเขาอเวจีคงบุกมาโจมตีเราเมื่อหนึ่งปีก่อนแล้ว โอ้ เจ้าคงไม่รู้ล่ะสิ เมื่อก่อนข้าแอบเข้าไปในเมืองบุปผา อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง พ่อบ้านจั่วออกไปหาความรุ่งโรจน์เพื่อตระกูล แต่เจ้าเคยคำนึงถึงชีวิตของผู้คนบ้างหรือเปล่า พวกเขาเหล่านั้นจะรู้สึกยังไง ถ้าหากว่าเป็นข้าที่ตายแล้วเจ้าจะทำยังไง ถ้าพวกเขามีพรสวรรค์อย่างเจ้าแล้วก็ พวกเขาเหล่านั้นก็คงแทรกซึมไปทั่วทั้งอาณาจักรหรือแม้แต่วังวนองค์จักรพรรดิ แล้วแต่เจ้าจะคิดก็แล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำก็เพื่อตระกูล ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่นั่งเลย เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ไอคิวของพี่จั่วมิอาจหยั่งรู้ ข้าว่าพี่จั่วอาจจะมีเหตุผลของพี่จั่วก็ได้ เห็นไหม เขานำผู้เชี่ยวชาญกลับมาสองคนแล้วเจ้าหัวหน้าผาง ว่าไงพี่จั่ว ทำได้ดีมาก หลังจากที่ข้ามอบเคล็ดวิชาปีศาจให้เจ้าฝึก ข้าก็คิดว่าเจ้าจะไม่รอดซะแล้ว ไม่เพียงแต่เจ้าจะรอด แต่นี่มันเกินความคาดหมายของข้า แล้วทำไมเจ้าถึงเอามาให้ข้าฝึกล่ะ ฮ่าฮ่า อย่าได้กังวล เจ้าจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของตระกูลหลัวในอนาคต เจ้าหนู <laughs> พี่จั่ว ข้ายังเด็กยังเล็ก อย่าสร้างความลำบากให้ข้าเลยพี่จั่ว เจ้าหนู ระดับฐานบ่มเพาะของเจ้าเป็นยังไงบ้าง แล้วท่านจะถามข้าไปเพื่ออะไร ในเมื่อท่านมองก็รู้แล้วว่าข้าอยู่ระดับไหน เออ พี่จั่ว ข้าอยู่ระดับรากฐานขั้นเก้า ใกล้จะทะลวงแล้ว เอ๊ะ พ่อบ้านจั่วนายน้อยยุนไห่เพิ่งจะเริ่มฝึกได้แค่สองปีเอง การที่จะทะลวงระดับไปอีกขั้นภายในสองปีนั้นมีแต่เหล่าอัจฉริยะเท่านั้นที่ทำได้ เช่นนั้นหรือ แล้วเจ้าฝึกฝนต่อวันกี่ชั่วยาม หนึ่งชั่วยาม ใช่แล้วนายน้อย ยุนไห่ขยันฝึกมาก เยี่ยมมาก ต่อจากนี้เราต้องเพิ่มอีกสามชั่วยาม มาเริ่มฝึกฝนวันละสี่ชั่วยาม พี่จั่ว นี่มันฆ่ากันชัดๆ ในหนึ่งวันของเจ้าเทียบกับข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ แค่นี้ยังถือจิ๊บจิ๊บ หากเจ้าฝึกซ้ำๆกันทุกวันเดี๋ยวเจ้าก็จะชินไปกับมันเอง เวลาพักผ่อนของข้าก็จะเหลือแค่สองชั่วยามเองอะสิ นี่มันอะไรกันเนี่ย ใครพูดว่าเจ้าจะเหลือเวลาพักผ่อนแค่สองชั่วยาม หนึ่งชั่วยามก็พอแล้ว ส่วนเวลาที่เหลือก็อ่านหนังสือ อ๋อ และอีกอย่างหนึ่ง เจ้าจะเป็นผู้นำตระกูลได้อย่างไรหากไม่ศึกษาให้ทั่วถึง นายน้อย ท่านอย่าดึงข้าสิ ทุกอย่างนี้ก็เพื่อตัวท่านเองนะขอรับ ทายาทในหลายตระกูล ส่วนใหญ่จะคอยเอาอกเอาใจคอยตามใจตลอด เจ้าหนูนี่มีพ่อบ้านจั่วฟานสุดแสนจะเย็นชาคอยชี้แนะ ช่างน่าสงสารเจ้าหนูนี่จริงๆเลย แต่หากมีจั่วฟานคอยชี้แนะ ความสามารถของเจ้าหนูนี้ ในอนาคตคงไร้ขีดจำกัดแน่นอน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือความโชคดีหรือโชคร้ายกันนะ